Inilah makhluk.
สวัสดีนะครับ พี่น้องทุกท่าน หวังว่าเพื่อนๆคงจะสบายดีนะครับ วันนี้ทีมงานเราได้นำคลิปหลอนๆอีกเช่นเคยนะครับ บางคลิปก็น่ากลัวมาก จนกลายเป็นไวรัลบนอินเทอร์เน็ต หวังว่าเพื่อนๆจะรับชมคลิปในวันนี้แค่ความบันเทิงเท่านั้นนะครับ บางคลิปในวันนี้อาจจะเป็นผีจริงๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอีกด้วยนะครับ ก่อนชมคลิปในวันนี้ แอดก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่น่ากลัวมาก คือชายคนหนึ่งนะครับ ได้ยินเสียงร้องไห้ของใครบางคนที่มองไม่เห็น จึงตัดสินใจถ่ายคลิป โดยไม่มีท่าทีหวาดกลัว เขาพยายามมองหาที่มาของเสียงดังกล่าว แต่กลับไม่พบอะไร และเดินไปดูใกล้ๆ เสียงดังกล่าวมันหายไปเลยซึ่งเขาไม่เห็นอะไรที่ผิดปกติ ราวกับเสียงดังกล่าว ดังอยู่กลางถนนที่ว่างเปล่า มาทำให้เขาเริ่มกลัวครับ ท่ามกลางบรรยากาศที่เย็นเยือก ฝนตกหนักอีกด้วย บางก็เชื่อว่าอาจจะเป็นผีจริงๆ ที่กำลังร้องไห้โหยหวน ก็เป็นได้ เพื่อนๆล่ะครับ คิดอย่างไร ลองฟังเสียงดีๆนะครับอาจจะเป็นเสียงผีจริงๆ ก็เป็นได้นะครับ แอดว่าที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ ขณะที่เขาหยุดฟังเสียง ปรากฏว่า เสียงปริศนามันหายไปเลยอย่างลึกลับ คลิปนี้นะครับ ดูเหมือนว่า ขณะที่น้องคนหนึ่งกำลังกินข้าวอยู่กับพ่อ อยู่ดีๆ น้องก็ตกใจกลัวบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น
Está ahí en la silla? ¿Hay alguien en la silla? ¿Quién está?
ไม่รู้เป็นผีหรือวิญญาณหรือเปล่านะครับ ที่อยู่บนเก้าอี้ดังกล่าว ทำให้ผู้เป็นพ่อประหลาดใจมาก เขาได้แต่ปลอบใจหนูน้อยอยู่พักใหญ่ แต่น้องก็ยังกลัวอยู่เหมือนเดิม ราวกับน้องได้เห็นอะไรบางอย่างที่ดูน่าเกลียดน่ากลัว จนไม่กล้าหันไปมองกันเลยทีเดียวครับ ราวกับมันอยู่บนเก้าอี้ดังกล่าว เพื่อนๆลองสังเกตดู
¿Hay alguien en la silla? ¿Quién está? ¿Hay alguien ahí? ¿Quién está ahí, Fiorella? Mira, ¿quién está ahí en la silla? ¿Hay alguien en la silla? ¿Quién está?
คลิปนี้นะครับ มีคุณแม่ท่านหนึ่งที่ได้สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติกับลูกสาวของเธอ ตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ น้องก็มักมีท่าทีแปลกๆ บ้างก็เหมือนกับว่าน้องคุยอยู่กับใครก็ไม่รู้ ที่มองไม่เห็น และที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ หากเพื่อนๆสังเกตดูขณะที่น้องเขาเล่นอยู่ อยู่ๆ เหมือนหนังสือมันจะเปลี่ยนหน้าได้เองนะครับ
A ella no le gusta quitárselo.
เธอถ่ายคลิปอย่างใจเย็น แต่ก็หวาดกลัวเช่นเดียวกัน และอยากรู้เป็นอย่างมากว่าน้องเล่นอยู่กับอะไรกันแน่ เพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร มีผีเล่นกับน้องหรือเปล่า
A ella no le gusta quitárselo.
คลิปนี้นะครับ ว่ากันว่ารถคันหนึ่งสามารถขยับได้เองที่บริเวณหน้าสวนสัตว์แห่งหนึ่ง โดยไม่ทราบสาเหตุ มันขับไปมาโดยไร้คนขับ เหมือนรถดังกล่าวค่อยๆเคลื่อนไหวก่อนจะหยุดไปเองนะครับ เจ้าของรถมาก็ตกใจครับ เห็นว่ารถเขามันหายไปจากที่จอด คือมันไปจอดอยู่อีกฟากหนึ่ง อย่างน่าประหลาด มันทำเอาพวกเขาประหลาดใจอย่างมาก ซึ่งบริเวณนั้นมีกล้องวงจรปิดอีกด้วยครับ ที่จับภาพได้อย่างชัดเจน ทำเอาหลายๆคนนะครับ ที่ได้เห็นคลิปนี้ก็ถึงกับขนลุกขนพองตามๆกัน ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร กับเหตุการณ์นี้ ก็บอกกันด้วยนะครับ เป็นผีหรือเปล่านะครับ คลิปนี้ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับคลิปนี้นะครับ เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง โดยมีพนักงานคนหนึ่งครับ ทำความสะอาดที่บริเวณนี้ประจำ เขาเป็นพนักงานใหม่ที่ไม่ค่อยคุ้นชินเส้นทาง กระทั่งเขาได้ลืบไปเห็นอุปกรณ์บางอย่าง ที่ว่ากันว่าเขาใช้ตั้งอุปกรณ์ผ่าตัด ที่มันกำลังเคลื่อนไหวด้วยตัวของมันเอง อย่างน่าตกใจ และเขาก็แทบช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก่อนจะรีบเดินออกไปจากบริเวณนี้ ไม่รู้เป็นผีหรือเปล่านะครับ เหตุการณ์นี้ เจอวิญญาณ โดยเรื่องราวนี้นะครับ เกิดขึ้นบนถนนแห่งหนึ่ง โดยเป็นคลิปจากรถคันหนึ่ง ที่กำลังขับผ่านเส้นทางเปลี่ยว ที่น่ากลัวมากก็คือ รถคันนี้ได้ขับผ่านบางสิ่งบางอย่าง หรือเงาบางอย่าง ที่มีลักษณะเหมือนคนเป็นอย่างมาก ทำให้คนขับตกใจจนรถเสียการทรงตัว เกือบประสบอุบัติเหตุกันเลยทีเดียวครับ ราวกับร่างดังกล่าว มีครึ่งตัวนะครับ แอดว่า เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับเห็นผีกลางวันแสกๆ โดยคลิปนี้นะครับ ถูกถ่ายไว้ได้ โดยชายคนหนึ่งในประเทศอินโดนีเซีย
Hai makhluk, keluarlah. Pergilah kau.
ซึ่งเขาบอกว่าร่างนั่นเป็นผีครับ ที่สุสานเก่าแห่งหนึ่ง โดยเขาพยายามสอบถามอยู่พักใหญ่ แต่ก็ไร้เสียงตอบกลับ ไม่รู้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ คลิปนี้ แต่ถ้าสังเกตดูดีๆ ก็อาจจะหลอนเหมือนกันนะครับ แอดว่า
Pergilah kau. Pergi. Pergilah. Pergilah.
รถผีสิง โดยเรื่องราวนี้นะครับ ว่ากันว่าเกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง ที่อยู่ดีๆ รถเข็นก็ขยับออกมาจากร้านได้เองครับ อย่างน่าตกใจและได้หายไปจากกล้องวงจรปิด น่ากลัวมากเลยทีเดียวครับ คลิปนี้นะ แอดว่าคลิปนี้นะครับ ดูเหมือนว่ามีชายคนหนึ่งที่กำลังกวาดขยะอยู่ดีๆ ก็มีท่าทีตกใจ ก่อนจะใช้ไม้กวาดในมือ ได้อย่างน่าทึ่ง เขาหมุนไปมา ราวกับกำลังต่อสู้กับบางสิ่งที่มองไม่เห็น บางก็เชื่อว่าชายปริศนาคนนี้กำลังสู้กับผีอย่างแน่นอนครับ เพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร ก็บอกพวกเราด้วยนะครับ และอย่างไรก็ดีสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ที่ทีมงานได้รวบรวมมา หากเพื่อนๆชอบ แอดก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานแอดด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
¿Quién está ahí en la silla? ¿Hay alguien en la silla? ¿Quién está?